ฮะ
อ่ะ อ่ะแตงโมจ๋า
ถามถึงน้องหน่อย
ฮือฮานิดหนึ่งเนาะกับน้องอีสเตอร์หลายคนจะงงๆ
น้องอีสเตอร์
เล่าที่มา
น้องอีสเตอร์น่ารักมากเลยค่ะตอนนี้กำลังแบบว่าอ้อแอ
ค่ะ
น่ารักมาก
กี่เดือนแล้วคะตอน
หนึ่งเดือนกับอีกไม่กี่วันเองค่ะ
เราได้เข้าไปแบบเข้าไปดูตอนคลอดเลยไหมครับ
ดูค่ะ ค่ะอยู่ด้วยตลอด
เป็นไงบ้างครับวินาทีนั้น
วินาทีนั้นก็ตอนนั้นเนี่ยก็ต้องให้กำลังใจคุณกติกนะคะ เพราะว่าเขาก็ ลูกคนแรก แล้วก็ตัดสินใจว่าจะคลอดเอง
อ่า
เพราะฉะนั้นก็ต้องการกำลังใจมากๆ เราก็พยายามบอกเขาว่าโอเค มันจะไม่ได้เป็นอะไรมากนะ อะไรอย่างเงี้ย มันจะแบบไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น แล้วก็เธอยังสวยอยู่
อ่า
ช่วยเบ่งตามเลยไหมครับตอนนั้น
ลุ้น
อ่า ไม่ถึงกับเบ่งตามค่ะ แต่ว่าเราต้องช่วยเขาในการเบ่ง อ่า ช่วยไปพร้อมๆกับพยาบาลอะนะคะ ค่ะ
พอเราอยู่ในจุดนั้นมันมีความแบบเหมือนมีความเป็นแม่อยู่ด้วยตรงนั้นเปล่าคะถึงแม้เราจะไม่ได้คลอดเอง
อ่า มัน มันก็มีนะคะ ความ ความ ความรู้สึกซาบซึ้ง ความรู้สึกแบบเห็นความมหัศจรรย์ของมนุษย์ที่พระเจ้าทรงสร้างให้ อ่า ผู้หญิงสามารถที่จะแบบ เอ่อ มีสรีระที่สามารถอุ้มท้องได้ แล้วก็ชีวิตเล็กๆที่ออกมาจากคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ายังไงก็ตามก็ไม่เท่ากับคุณกติกที่คลอดออกมาเอง แล้วเขาก็จะมีความรู้สึกแบบมันเป็นสายใยจากสายเลือดเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้พี่โมเลี้ยงเองทุกขั้นตอนเลยใช่ไหมฮะ
เลี้ยงเองทุกขั้นตอนไหมก็ช่วยกันนะคะ ช่วยกันในทุกขั้นตอนก็คือเราจะสลับกันนะคะ คือคุณกติกก็เป็นเมนหลักอยู่แล้ว เพราะว่าคุณแม่แท้ๆเนี่ยจะต้องให้นมด้วย ด้วยตัวเอง แล้วก็เขาจะมีสายใยความผูกพันที่เป็น ที่เป็นแม่ลูกโดย โดยกำเนิดนะคะ แต่ของโมเนี่ยจะเป็นคุณแม่ คุณแม่เสริม คุณแม่เสริมก็จะคอยอำนวยความสะดวกอะค่ะ อยากจะหยิบจับอะไรหรือว่าคุณกติกจะ เขาเรียกว่าอะไรอะแบบถ้าไม่สบายตัวหรือกำลังจะไม่สบายต้องการให้เราที่จะกล่อมน้องนอนเองหรือว่าให้ อ่า ป้อนนมหรือว่าอาบน้ำหรือว่าทำอย่างอื่นเนี่ยเราก็ เราก็จะต้องพร้อมอยู่เสมอค่ะ
อืม
อีสเตอร์เป็นน้องที่เลี้ยงง่ายมากเลยค่ะ ขอบคุณพระเจ้ามาก แล้วก็ เอ่อ เราโชคดีมากๆเลยที่น้องแบบไม่ร้องเลยนอกจากจะหิว น้องไม่เคยงอแงเลยค่ะ ถ้า ถ้าไม่หิวก็อ้อแอ
อืม
เล่นค่ะจะไม่แบบตอนแรกก็กังวลว่าเด็ก
ถือ
เด็กมันจะมีเด็ก อ่า อยู่จำนวนหนึ่งที่เป็นโคลิกนะคะคือร้องแบบไม่มีสาเหตุแล้วร้องเป็นประจำทุก
อ่า
ทุก ทุกเวลาเนี้ยของทุกวัน
อืม
ตอนแรกเราก็กลัวเพราะว่าก็มีพี่สาวที่เป็นลูกพี่ลูกน้องของ ของน้องเขาเองอะนะคะ ก็เป็นเหมือนกัน เราก็กลัวว่าถ้าเป็นแบบนั้นน่ะเราจะทำยังไง เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร ไม่รู้จะรับมือยังไงกับเด็กที่เป็นโคลิกอะค่ะ แต่ว่าก็สรุปว่าไม่เป็น แล้วก็ไม่งอแงเลย
อย่างโมเองนี่ถือว่าเห่อหรือว่าติด
ก็ค่อนข้างติดนะคะ
อีสเตอร์ขนาดไหนเออ
ติดแต่ว่าโมจะไม่ค่อยแสดงออกสักเท่าไหร่อ่ะคือแบบโมคิดถึงอยู่ตลอดแล้วก็วันๆก็เปิดแต่คลิปลูกดูอะค่ะกลับบ้านเร็ว
เออ
นอนเร็ว
เออ
นอนเร็วคือแบบต้องชาร์จตัวเองเพื่อว่าถ้าเขาน้องตื่นเมื่อไหร่เราก็จะต้องพร้อมเสมอ
อืม
เพื่อที่ว่าเออถ้าเกิดสมมติว่ามื้อนี้คุณแม่อยากจะป้อนนมขวด
อืม
ไม่ได้ป้อนอ่าไม่ได้ป้อนนมด้วยตัวเอง
อืม
เราก็ต้องไปหยิบขวดมาใส่นมแล้วก็ต้องเดินอุ้มให้น้องทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ ถึ
ก็ทำงานเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยจะได้ไปห้างสักเท่าไหร่ละค่ะ จะไม่ค่อยรู้จักทางเข้าห้างละ
เออ
เพราะจะรีบกลับบ้านไปหาลูกอย่างเดียว
เออเราถึงขั้นเปลี่ยน
จริง
Pampers อะไรงี้เป็นไหมคะ
เป็นค่ะ เป็นหมดเพราะว่า
เรียน
สิ่งเหล่านี้คือเราเรียนตั้งแต่เราเป็นผู้ช่วยพยาบาลแล้วค่ะก็จะมีพื้นฐานมาอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็แค่เสริมในเรื่องของความรู้ของที่มันละเอียดลึกซึ้งกว่านั้นนะคะ
อืม
ในในเรื่องของเด็กอ่อน
จริงๆแล้ว
อาบน้ำเองกลัวไหมไม่กลัวค่ะ เพราะว่าตอนที่เรียนพยาบาลต้องต้องทำอยู่แล้วค่ะ ต้องต้องต้องทำจริงค่ะ
จริงๆแล้วตั้งแต่มีน้องมาเดือนกว่าๆชีวิตเราเปลี่ยนไปเลยไหมครับ
เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนทั้งตัวโมแล้วก็ตัวกติกเอง
อืม
คือเราจะต้องใจเย็นมากขึ้น คือเพราะว่าเด็กเนี่ยไม่สามารถพูดได้ เราจะต้องเล่นเกมทายใจ แล้วก็จะต้องอดทนกับการหาสาเหตุ
เออ
เราจะต้องแบบ เอ๊ะ เป็นเพราะอะไร ต้องคอยสังเกตการ ต้องคอยอะไรแบบนี้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราใจเย็นขึ้น แล้วก็เราอยากจะทำตัวให้เป็นคุณแม่ที่ดี อยากพัฒนาตัวเอง อยากจะมีศักยภาพในการดูแลน้องที่ดี แล้วก็เริ่มที่จะเป็นคนที่วางแผนอะไรในระยะไกลมากขึ้น แล้วก็เพิ่มความมั่นคงให้ตัวเองอย่างรวดเร็วค่ะ โมเชื่อว่าสัญชาตญาณคนเป็นแม่ทุกคนเป็นแบบนี้แน่นอน
อืม โมขากับ
ใช่ค่ะ
โมกับกับเรื่อง
อันนี้อันนี้ตอบไปแล้วนะคะ ตั้งแต่ตั้งแต่เขายังไม่คลอดเลยก็คือคนสนิทของโมก็คือเป็นคนที่สนิทกันคือโมรู้จักกันมาประมาณแบบสิบกว่าปีแล้วเอาเรียกง่ายๆว่าเป็นเพื่อนแท้ค่ะ เป็นเพื่อนที่แบบไม่ใช่แค่เพื่อนเที่ยว เราอยู่บ้านเดียวกันเพราะว่าเวลาเราคือเราอยู่เราอยู่ด้วยกันมานานมากแล้วนะคะ จะมีแค่บางช่วงเองที่ที่เราแยกกันอยู่ เมื่อก่อนก็อยู่คอนโดเดียวกัน พอต่างคนต่างมีแฟนก็แยกกันออกไปอยู่กับแฟน พอตอนนี้ไม่มีแฟนเอากลับมาอยู่ด้วยกันอีกแล้ว ก็พอดีคุณแม่น้องเป็น single mom ค่ะ แล้วก็ตัวโมเองเนี่ยพอเลิกกับคุณโน่ไป เราก็เหงาแล้วก็เอาเขามาอยู่เป็นเพื่อน แล้วก็สุดท้ายเขามาทำงานด้วยกัน ก็คุณกติกเป็นผู้จัดการของโม เพราะฉะนั้นก็เราอยู่บ้านเดียวกันอยู่แล้ว แล้วก็ single mom อะค่ะเลี้ยงลูกคนเดียวเนี่ยมันค่อนข้างเหงาและเหนื่อยและ
อืม
ค่อนข้างที่จะลำบากแล้วด้วยความที่เราเป็นครอบครัวเดียวกันไปแล้ว ลูกเขาก็เหมือนลูกเราอะค่ะ
อืมอันนี้เราทำเป็นขั้นตอนตามกฎหมายเลยไหมโมว่าจะต้องหรือว่ายังแค่ในนามอยู่ว่าเป็นลูกบุญธรรมเราหรือ
อันนี้ คือในเรื่องของเอกสารมันเป็นแค่กระดาษนะคะคือโมไม่ได้ต้องต้องการที่จะเป็นเจ้าข้าวเจ้าของใคร
เออ
เพราะว่าลูกกับแม่เนี่ยเขา เขาเกิดมามาจากสายเลือดเดียวกันโมไม่ได้ต้องการที่จะไปยึดลูกใครมาเป็นของตัวเองแล้วก็วันหนึ่งที่เขาโตมาเนี่ยก็คือเขาก็มีแม่คนเดียวนั่นแหละค่ะเพียงแต่โมเนี่ยเป็นเป็นแม่เป็นแม่ด้วยด้วยความรู้สึกด้วยหัวใจมากกว่าไม่ใช่ได้ไม่ใช่เป็นแม่ด้วยเอกสารค่ะ
อืม
แต่จะดูแลเขาไปเรื่อยๆป่ะคะจน
แสดงว่าจะ
ใช่ค่ะ
โตไหมคะ
จนกว่าเขาจะไม่ต้องการเราอะค่ะ
แสดงว่าจะไม่มีการจดเซ็นเอกสารบุตรบุญธรรมเลยใช่ไหมครับ
ไม่ได้มีการจดเอกสารเพราะว่าไม่ได้อยากจะไปเอาลูกใครมาเป็นของเราอะค่ะ
เออแล้วเราตัวเราเองอะอยากมีลูกด้วยตัวของเราเองเลยไหม
เมื่อก่อนเคยอยากมีลูกด้วยตัวเองค่ะแต่พอมีอีสเตอร์แล้วอีสเตอร์เติมเต็มได้ได้ครบถ้วนเลยค่ะคือแบบน่ารักมากจริงๆอะค่ะคุณพ่อก็หลงมากเดี๋ยวนี้คือตอนนี้ต้องต้องบอกก่อนว่าบ้านโมที่ที่อยู่ด้วยกันเนี่ยนะคะกับคุณพ่อด้วยกับคุณกติกด้วยเนี่ยต่อเติมอยู่เพื่อให้น้องได้มีพื้นที่ได้ได้เล่นในอนาคตแล้วก็แมวกับน้องเนี่ยไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ก็ต้องทำบ้านแมวเพราะฉะนั้นก็เราเช่าคอนโดอยู่กันตอนนี้อ่าทีนี้เนี่ยคุณพ่อเนี่ยด้วยความที่รักหลานมากก็เดี๋ยวนี้ก็มาหาหลานโดยที่ไม่มาหาโมบางทีโมก็คิดถึงพ่อนะคิดว่าเออพ่อมาเดี๋ยวรีบกลับไปเจอพ่อกลับไปถึงคอนโดพ่อกลับบ้านไปแล้วค่ะพ่อมาถ่ายรูปกับหลานมาอุ้มหลานเลยแล้วก็กลับบ้านไปเลย
อะ อืม อืม
จนตอนนี้อาทิตย์นึงแล้วยังไม่เจอพ่อเลยค่ะแต่หลานเจอพ่อไปสองครั้งแล้ว
เออ เออคือเรียกว่าเราต่อเติมบ้านเพื่อน้องเลยเพื่อจะให้
เออ
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
พี่บอกว่าทางตัวของคุณพ่อเด็กเองก็ได้มีการติดต่อ
คุณพ่อเด็กก็มีการติดต่อมาบ้างค่ะมีการติดต่อมาบ้างก็ไม่ไม่เขาก็ไม่ได้ถึงกับแบบเกลียดขี้หน้ากันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าเราก็คำนึงถึงความสำคัญของอ่าการที่ลูกจำเป็นที่จะต้องมีพ่อและมีแม่
เขาว่าไงกันมาบ้าง
ไม่ว่าอะไรกันค่ะเพราะว่าไม่ได้สนิทกันค่ะเป็นเรื่องส่วนตัวของกติกอะค่ะเรื่องบางเรื่องก็เราเราให้เขาเป็นคนตัดสินใจเองอะนะคะเพราะว่าคำว่า single mom ก็ก็ฟังก็รู้แล้วนะคะว่าเขาแยกกันอยู่เพราะฉะนั้นก็เรื่องนั้นเป็นเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเราเราเราไม่พูดถึงดีกว่าเพราะว่ากติกไม่ใช่คนในวงการ
อืม
อืมโมอยากจะ
เขาไม่มีการแยกลูกแยกพ่อแยกลูก
เออเราก็เมื่อกี้บอกไปว่าเราคำนึงถึงการที่ลูกจะต้องมีพ่อมีแม่ใช่เพราะว่าตัวโมเองก็โตมากับคุณพ่อ
อืม
เพราะฉะนั้นก็มันมันไม่จำเป็นที่จะต้องไม่คือเขาไม่ได้โกรธเกลียดกันนะคะมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแตกแยกเราก็ไม่ไม่เห็นความสำคัญของความแตกแยกเลยลูกจะต้องเป็นเด็กที่สมบูรณ์ด้วยความรักจากพ่อและแม่ค่ะ
อืม เราถือว่าเป็นแม่คนหนึ่งที่ตามใจไหมคะหรือว่ายังไงในอนาคตที่จะตามใจเลยไหม
ถ้าระหว่างโมกับติกติกจะตามใจกว่าด้วยความที่เขาเป็นแม่อย่างสุดหัวใจเนี่ยเขาจะแบบลูกร้องแอะเดียวเขาก็จะแบบสงสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนโมเนี่ยจะโมจะได้ลูกลูกลุยๆมาจากคุณพ่อคุณพ่อจะเลี้ยงโมมาแบบสมบุกสมบัน
เออ อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยโมก็จะตามใจน้อยกว่า
อืม
ค่ะ
โอเคครับ
โอเคค่ะ
อีสเตอร์เฮ้ยเพิ่งเดือนกว่าเองเหรอทำไมรู้สึกเหมือนแบบนานจังเลย
เหมือนเขาตัวใหญ่เขาตัวอ้วน
ไปว่า
เขาตัวยาว
กันละกัน
เขาเหมือนเด็กสองเดือนอะ
จริงเหรอเออนึกเราเข้าใจว่านานมาแล้วไงนึกว่าเป็นสองอ๋อเหรอ
คอแข็งละยืนละเดือนเดียวเอง
ยืนได้แล้วเหรอ
คือแบบถีบตัวได้แล้วอะ
แต่กติกนางแซ่บมากนะ
ฮะ
กติกอะนางแซ่บมากอะ
ต้องนี้นะคะพี่โม
หุ่นเหินแบบสุดยอด
พี่โมค่ะ
จริงผอมเร็วมาก
พี่โมค่ะกล้องเนี่ยค่ะ พี่โมค่ะกล้องนี้นะคะ ครับ
ตอนแรกที่เห็นรูปอะ ไม่แน่ใจว่ากระติกคนนี้คือผู้จัดการเธอไงเออ เดี๋ยวถ่ายรูปด้วย แล้วโมหันมาให้พี่ปิ๊บบ้างนะ โอเคมาหนึ่งสอง อีกทีนะคะหนึ่งสอง เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มันติดคนข้างหลังเอาใหม่มาโอเคหนึ่งสอง อีกทีจ้ะหนึ่งสอง โอเค เออดูดิ เกลียดการมีตูดการมีเอว
ไม่เอาใครแล้วนะหมดละ
เกดเกดเกดรูปกระเป๋าพี่หน่อยเกดรูปกระเป๋าพี่หน่อยเดี๋ยวเอาตรงนี้ โมไปไหนแล้ว
หมดแล้ว